จังว่าฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องคาม พาให้ใจเหงางวมคิดฮอดตาหวาน เจ้าจากไปในเมืองตั้ง นาน ป้าอายท่าอยู่บ้านนั่งกินน้ำตา สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทย ที่เขามารับชม ในช่องบ่าวกอบทอง ชาแนล ในมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวกอบทองก็สิพาพี่น้อง ไปใส่ ตุ้มกุ้ง ไปใส่เอากุ้ง เขาเอิ้นว่าตุ้มกุ้งบ้านบ้านบ่าวกอบทองเนาะ อ่า นี่ อันนี้ก็คือเหยื่อ เหยื่อสิมาใส่ก็คือ หัวอาหารปลาดุก บางคนก็บ่ได้เอาหัวอาหารดอก เป็นจีจี้เขาจี้ใส่ แต่บ่าวกอบทองเร่งรัด <laughs> เอาหัวอาหารใส่เลย เป็นตาสิได้อยู่บ่เด้ นี่อันนี้ก็คือ ถุง ถุงน้อยอีกมาใส่หัวอาหารอีกเทื่อนึง นะ มาใส่กันเลย ใส่ประมาณนี้แหละบ่ใส่หลาย นี่ ประมาณนี้ <coughs> เราก็ต้องเอา ไม้มาคัดไว้อีกเพื่อบ่ให้มันไหลออกมา โอ้ มันคือห้องดีแท้วะ เป็นตลาดแซ่บแท้ <coughs> นี่เราก็ ยัดลงไป เรียบร้อย แล้วเราก็จัง มัดไว้นี่สายตัวนี้บ่มี บ่มีเราก็ เอาตัวนี้มามัด นี่มัดไว้ เป็นที่เรียบร้อย นี่เราก็ใส่เรียบร้อย ไอ้กุ้งมันก็สิมาเข้าทางนี้ เรียบร้อยลังหนึ่งนะ อีกตัวนี้อีก ใส่ไปเรื่อยๆมีประมาณอยู่ หกเจ็ดอัน เรียบร้อย มันขาดบ่จ๊ะขาดนำบ่จ๊ะ มันขาดแล้วบ่ได้ยั่งแหละไปเบิด เอาเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง นี่ ตัวนี้มีสาย หัดไปเลย โอ้เก่า สายกับสายขาด
หยุ่มเอา
ยุ่มเอาหรือเปล่า
อืม
เอ้ายุ่มก็ยุ่ม แน่วู้ ผมบ่ทอดเสือกตัวนี้ซะ
มันก็คุยแล้วมันถึกน้ำเฮิง
หลายปีแล้วบ่จัก สองสามปีแล้วบ่จัก
สองปีสามปีเด้อ
ใส่ในถุง หมดเลย
จกเอาบ่ได้ติ
นะหลังจากที่ว่าใส่เหยื่อเรียบร้อยก็เตรียมพร้อมอุปกรณ์ การใส่กุ้ง <laughs> ไปบาดนี้ โอ้ยังบ่แล้วอยู่เนาะ ไป โอ้ย น้องก็ได้อยู่ไกล ประมาณหกเจ็ดหลังแปดหลัง พวกผมมองเจ้าก็ยังบ่ทันกินหมากอยู่เนาะ
ยังเขาก็เขาเจ้าว่าอั่นผู้ขายให้เขาเจ้าว่าสามปีจึงเป็นหมากว่ะ
พันเนียง
อิหยัง สามฤดู
สามฤดู แต่มันเก็บสามฤดูเอาเลยเนาะ
ท่าต่อไป โอ๊ะปลานะ
หายัง ชิว
จั่งว่า น้ำหนองอั่น ทางพู้นก็ข้างรั้วทางพู้นก็เครือหมากถั่ว อืม
เขาเก็บหมดแล้ว
อื้อจนเจ็บไปตำหลายเทื่อ
ที่ไหนมันไปแล้ว
เครือหมาก ถั่ว กกหมากกะโพดตัวนี้ถั่วยาวตัวนี้
โอ้ยงามเลยเนาะ
อือ เขียว พอเบิ่งอยู่ ลงมา ใกล้สิฮอดแล้วเพิ่นสิอั่นย่างมาฮอดนี่ก็ยาวหนึ่ง
มันเป็นหยังแท้ โอ้
ตัวนี้ซุมหว่านใหม่หญ้าอยากเกิด แดดมันมา
เจ้าว่าสิลงไปใส่ให้ไหวขอยลงใส่
เจอลง
มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว ฮอด
อุ้ยหม้องหูขี้ถัง <laughs> เอา
ไป หลังแรกแหกมันมา
ไป
อีกมาลงมาสิ
ไปไป มือกล้องพลาดหูขี้ถังอยู่พี่โอ้ สิม่วนเด้อน่ะ
โอ้หอยหนูใหญ่แท้
ใส่
อุ้ย พูดน่ะ
อืม
โอ้ยเป็นตะเก็บแท้
หลายบ่ น้ำกำลังบกติ
สองหน่วยนี่แล้ว
โอ้ย
เก็บเอา เก็บ นี่ต่อไปอีก
โอ้ยหอยกระโหนดบักใหญ่นะ พู้นน่ะ
ใส่ประมาณนี้แหละ ผมลงไว้
งมเบิ่งดู
งมเพิ่งไปซั่น ยัน ยันพวก <laughs> พวกยันยันพวกบ่มีกระดูก ลอยแดบๆมาโอ้ยสามหน่วยก็นบักใหญ่เลยหอยก็ได้
สิบหน่วยเต็มถ้วย
หอยจุบ ใส่ก็ลงประมาณนั้นบ่ใส่เลิกใส่เพราะมันเห็น เพราะว่า คันใส่เลิกหลายมันก็สิบ่ถึก
ส่วนหลายยามกลางคืนกุ้งมันก็อยู่แถวแคม
อืมเขามากินแค่ๆนี่
น้ำบกลงหลายเติบ
ที่สอง ก็แหกมานคือกัน
น้องก็น้องแคมทางบัดแต่อัน
โอ้ตัวนี้คือต่ำ
ต่ำก็เอายับออกไปสิอันนั้น บ่ได้ถือเอาฮอดอันกระตามา
ไม่ใส่แล้วลงไป เราขึ้นมามา
บ่
ต่ำๆใส่ไป คนข้างหลังมันลึก
มันก็บกลงส่ำกันละติ กบน้อย ปั่นใส่ข้างนี้นำ
โอ้ ไปแล้ว มันฝนมาน้ำแห้งนี่ สิได้ไปเก็บตุ่มอยู่เนี่ย <laughs> มันสิไหลไป
เออคันฝนตกมื้อแลงก็ได้มาเยื้องอันเก็บตุ้มแล้ว มันก็พู้ศาลามันมาน้ำ
ไปนำอ้ายบ่ล่ะน้อง
ไปไส
ไปขี่รถไฟ
พาไปขี่อันรถไฟเพิ่นสิพาไปขี่รถไฟซุแล้วเบิ่งน้ำท่วมบ่ทีบ่แดนสิไปขี่รถไฟ
โอ้ยไปบ่ได้เด้อ
บ่ได้ก็มาใส่ข้างพี่พู้นับไปทางพู้ฝนตกอันเลียนมือหลายก็
มาแล้ว
น้ำมันมาขาว
ท่วมหมดแล้วพี่น้อง
น้ำท่วมเบิดเลย อันนี้ก็น้ำเราก็ลงเด้เนี่ย
นะสู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านเมืองใดที่ว่าน้ำท่วมก็เลย
เป็นกำลังใจให้เนาะ เอาใจช่วยว่าซั้นซะ
กำลังใจให้
มันฮอดฤดูกาลมันแล้วก็บัดยามอันแดดน่ะก็แดดจนสิว่าบัดได้ตกแล้วก็ตกจนท่วม เอ้า หลังสุดท้ายฟ้าวย่างขึ้นมาแท้
โอ้ยย่านตีนอยู่ ได้ก็ได้โอ้ใจคุณเนาะ
ไปเอาพาหนะได้ไหม
อยากเลยขนาดจะเอา
พู้นหมุนเข้าไป
เอาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยใส่ไฟลอบกุ้งมื้ออื่นจังมาเบิ่งกัน มาลุ้นนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดว่าสิได้บ่ส่ำเด้อ
<laughs>
<laughs>
สิลุ้นอีกว่าฝนสิตกอันไหลอันตุ้มไปบ่
เออ มันมานเด้อมันมานเด้อ จือไปเด้อหนึ่งสอง สาม สี่
เก้า
ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ปกติก็มีสิบกว่าอันพุ่นนะครับเอามาแต่สักนิดก่อน เอามาน้องมามาเป็นพันยาและของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงเมืองบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำกับพี่บ่ล่ะเนาะ
อ่าเพิ่นว่าอะไร เออบางกอกอะอยู่
ว่าแล้วอยู่ไสกับ
<laughs> เอา
ไป ขอหยุดไปสักนิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นยังมาลุ้นกัน ว่าสิได้หรือว่าจังใดก็ติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอมขอบใจผู้ที่เขามาชมมาเบิ่งกันในคลิปนี้ของบ่าวกอบทองมาใส่ตุ้มกุ้งไว้ แล้วมื้ออื่น จังสิมายาม จังมาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะในคลิปนี้ บ่าวกอบทองก็สิหยุดไว้จังนี้ก่อนสบายดีพี่น้อง